สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ
Welcome to Anfield.
วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านครับมา
Will you please make some noise as we welcome our visitors,
จำลองการ แข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
Fulham
เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของทีมฟู
and Liverpool?
แล่มนะฮะ
Liverpool line up today. Number fourteen,
การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA ยี่สิบเอ็ด
Jordan Henderson.
นะครับ ตั้งค่าให้เอ
Number twenty-six,
ไอ แข่งกันเองโดยมีผมเป้ยนาเวงครับ
Andrew Robertson.
เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับ
Number five, Georginio Wijnaldum.
ผมรักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ
Number seven, James Milner. Number nine,
คลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
Roberto Firmino.
ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดรายชื่อนักเตะ
Number eleven, Mohamed Salah.
อาจจะไม่ตรงของจริงไงก็ขออภัยเพื่อนทุก ท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม
And number ten, Sadio Mane.
และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับ วันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ กองกลางมีเคอร์ติสโจนครับไวนาดุมมิลเนอร์นะฮะ แนวรุกมีซาร่าเฟอร์มิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ครับ รายชื่อวันนี้อาจจะไม่ตรงของจริงนะเพื่อนยังไงขออภัยด้วยครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอาละครับทั้งสองทีมครับทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งกันในค่ำคืนนี้นะฮะ และนี่คือรายชื่อของทางฝั่งทีมเยือนครับฟูแล่มนะฮะ มาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง วันนี้โอ้โห อัดกองหลังอัดกองกลางเยอะเลยนะฮะวันนี้ทีมเยือน เอาละครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ เอาครับผู้ตัดสินครับเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับมาชุดเสื้อสีแดงนะฮะกางเกงสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนด้านของฟูแล่มฮะวันนี้มาชุดเสื้อสีขาว กางเกงสีดำบุกจากซ้ายไปขวานะฮะ คติโจนครับ ไปไม่ได้ครับคืนมา ตั้งใหม่ที่กองหลังเลยนะฮะ เฮนเดอร์สันครับวันนี้รับบทเป็นเซนเตอร์แบ็กฮะเซนเตอร์แบ็กจำเป็นนะฮะช่วงนี้ ฟิมิโน่ครับให้มาที่เคอร์ติสโจนซาร่าขอบอลด้านขวาครับเคอร์ติสโจน ให้มาที่อาโน อาโนพาบอลไต่เส้นขึ้นมาฮะ ยังเปิดไม่ได้ครับตวัดเข้าในมาที่ซาร่า อาโน เคอร์ติสโจนครับ กลางมาที่ไวนาดุมฮะ ไวนาดุม ยังได้ครับ ยังครองบอลเหนียวแน่นฮะลิเวอร์พูลนี้ ไวนาดุมยังไม่ออกบอลครับถือว่าคล่องเหลือเกินฮะฟิมิโน ฟิมิโนย้อนมาที่เคอร์ติสโจนตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่ขึงเกมใส่ทีมเยือนเลยนะฮะ แต่ว่ายังหาจังหวะจบสกอร์ไม่ได้ครับผ่านมาสิบนาทีนะฮะ ฟิมิโน กดที่ซ้ายติดไอหน้านะฮะเอาครับเลมิน่าครับให้มาที่คาวาเลโรครับ คาวาเลโรคนเดียวรอเพื่อนเติมด้านซ้ายคาวาเลโรยังไงฮะ เร็วที่ลามิน่าครับ ยกมาด้านซ้ายลูกมันตวัดเข้าในมาโรเบิร์ตสันนะโหม่งสกัดไว้ได้ เป็นบอลของลิเวอร์พูลครับมาเน่ครับได้บอลนะฮะ หยอดเข้ากลางมาที่ฟิมิโน ฟิมิโนตอกส้นครับมิลเนอร์ตวัดมาซ้ายสุดที่โรเบิร์ตสัน วันนี้ครับแบ็กสองข้างของลิเวอร์พูลนี่บุกกันมันแน่นอนนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ครับลิเวอร์พูลต้องบุกแหลกนะฮะ ในบ้านยังไงก็ต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับไวนาดุมฮะ โดนเตะจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยังได้ลิเวอร์พูลฟิมิโนโดนแซะหนึ่งฮะ บอลเข้าทางโรบินสันครับลูกมันจ่ายมาที่เลมิน่า เลมิน่าโดนลุมไปไม่รอดครับแต่ว่ายังได้ฮะลูกมัน ลูกมันแทงยาวมาเอาวันนี้โรบินสัน โรบินสันย้อนตั้งใหม่ที่เลมิน่าครับ เอาครับเคนี่ เคนี่เล่นกับคาวาเลโลครับเคนี่ข้างหนึ่ง เคนี่หาช่องครับแทงมาลูกนี้ได้ซัดด้วยขวาเรียบร้อยครับลิเวอร์พูลครับโอ้โดนนำนะ ทีมเยือนฟูแล่มครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากยิงของคาวาเลโลครับผม จังหวะนี้เอาคือเอาเลยนะนี่ครับเป็นช่องครับโอ้โหเรียบร้อยครับนี่ ตอนนี้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลลำบากแล้วนะแม่ โอ้โหโดนนำเร็วฮะลิเวอร์พูลในนาทีที่ยี่สิบสามฮะ
Number seventeen, Ivan Cavaleiro.
ไม่เป็นไรฮะเวลายังเหลือเยอะครับแล้วก็รูปเกมลิเวอร์พูลดีกว่าเนี่ยเนี่ย เจาะไม่ได้ครับโอ้โหโดนเจาะหลังบ้านนะลิเวอร์พูลนี่แม่กองหลังเผลอไปนิดนึงนะฮะ ฟิมิโน่ครับ โจน เฮเดอร์สันฮะ ลอปตชิก เป็นบอลของลิเวอร์พูลโรเบิร์ตสันนะ ฟิมิโน่มาที่เคอร์ติสโจนแทงมาที่ซาร่า ซาร่ากดที่ซ้ายติดบล็อกของฟูแล่มฮะ วันนี้ฟูแล่มนี่เหนียวนะฮะกองหลังห้าตัวนะครับนี้กลางอีกสี่คนนะโอ้โหถือว่าเหนียวแน่นนะฮะ รถบัสนะฮะวันนี้ฟูแล่ม ซาร่ามาที่ฟิมิโน่ฟิมิโน่ไหลมาไว้ดุมตอกส้นมามานี่ด้านซ้ายมีครับมานี่มานี่มาเองกดด้วยขวาเรียบร้อยครับโก ล ตดยังไม่หายเหม็นครับลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของโมเอซาดิโอซาซาดิโอมานี่นะเพื่อน นี่ฮะ เรียบร้อยครับยิงยัดที่เสาแรกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วในนาทีที่สามสิบสามครับลิเวอร์พูลตามเสมอจากการยิงของซาดิโอมาเน่ฮะ
Goal for Liverpool. Number ten, Sadio Mane.
ฟูแล่มครับดีใจได้ไม่นานนะฮะ แล้วก็โดนเจ้าบ้านตีเสมอจนได้ครับบอลยังได้ครับสำหรับทางลิเวอร์พูล โอซานครับให้มาที่ไวนาดุม ฟิมิโน ฟิมิโนยังไงฮะวนหนึ่งรอบมาที่ไวนาดุม ไวนาดุมครับให้มาที่เคิร์ติสโจนตอนนี้ลิเวอร์พูลนี่ขึงเกมอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะแต่ต้องระวังจังหวะสวนกลับของฟูแล่มนะฮะ ตัวนี้จ่ายเพื่อนเล่นยากครับยังได้ครับไวนาดุมที่มิลเนอร์ครับ ตั้งใหม่นะครับที่เฮนเดอร์สันนะฮะ เคอร์ติสโจน เคอร์ติสโจนโยกอีกหนึ่งฮะโดนแซะหนึ่งยังได้ครับไวนาดุม ไวนาดุมดึงเข้าขวา ยังครึ่งบอลอยู่ฮะเจมิเนอร์ หยอดขึ้นมาที่เคอร์ติสโจนเลยฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกนะฮะกรรมการจะทดกี่ทีต้องรอดูนะฮะ เหลือเวลาไม่เยอะครับในครึ่งแรกฮะ มิลเนอร์ครับ ให้มาที่มาเน่ แต่ต้องแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าวันนี้ฟูแล่มนี่โอ้โหถือว่าเหนียวเลยเหลือเกินนะลิเวอร์พูลก็หาช่องเจาะลำบากครับ ครึ่งแรกทดหนึ่งนาทีนะฮะ แล้วก็ทดครบนะฮะ ลิเวอร์พูลยังได้อยู่ครับมาที่โจนไหลมาฟูมิโน่ ย้อนมาที่มิลเนอร์ผู้ตัดสินยังไม่เป่านะฮะ ทดเกินแล้วฮะ ฟิมิโน่ได้อยู่ เหลี่ยมนี้ จะยิงติดไอ้หน้าครับโอ้โหกรรมการยังไม่เป่าทดจะสี่นาทีนะแม่ เอาครับกรรมการเป่านะโอ้โหทดเกินมาสามนาทีนะครึ่งแรกหมดเวลาการแข่งขันครับ ลิเวอร์พูลฟูแล่มเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะเพื่อน เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะทั้งสองทีมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นในครึ่งแรกนะฮะ ยังใช้ผู้เล่นเดิมในครึ่งแรกนะฮะ เพื่อนๆครับรับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ครับลิงก์ด้านล่างนะฮะเพื่อนขอบพระคุณครับ แล้วก็ขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะที่เข้ามารับชมโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะฮะ ยังไงถ้ามีข้อติชมไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ฟูแล่มครับได้บอลมาเคนี่ฮะเคนี่สวิตช์มาด้านซ้ายที่ทางด้านของโชซินฮะ อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะเพื่อนอนุครับแทงมาที่เคอร์ติโจนนะฮะเคอร์ติโจนชิปเบาๆครับมาที่ฟิมิโน่ย้อนขึ้นมาที่ไวนาดุม ไวดุมชิปมาผลักอกลงครับซาร่ามาที่ฟิมิโน่ ฟิมิโน่มองหาเพื่อนนะตอกส้นขึ้นมาที่ทางด้านของไวนาดุมครับ ซาร่า ซาร่าเขากรอบเขตโทษนะ ยังใช้ตัวพิงอยู่แต่ว่าจังหวะนี้ยังมีทางด้านมาเน่มาช่วยฮะลูกนี้ฟิมิโน่มีจังหวะกดด้วยขวาเรียบร้อยครับลูกนี้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ลิเวอร์พูลครับได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของโรเบโตฟิมิโน่ฮะ จากจังหวะกระโดดบอลเล่ครับตรงนี้ถือว่าสวยงามนะฮะเพนี้ เดี๋ยวมาดูครับช้านี่ฮะจังหวะคุกคิกนะฮะมาเน่ได้บอลมา โอ้ฟิมิโน่ครับงัดขึ้นก็กระดกนะตรงนี้โอ้โหยิงสวยงามตรงนี้สวยงามครับ นี่ครับแล้วก็ ยิงสับด้วยขวาครับเรียบร้อยครับโอ้โห เอานี่ครับทีมเยือนงานหนักเลยนะทางด้านของฟูแล่มนะฮะ
Goal for Liverpool, number nine, Roberto Firmino.
นำอยู่ดีครับตรงนี้เป็นฝ่ายตามหลังจนได้ฮะ เคนี่ครับ ให้มาทางด้านของไอน่าครับ เดอร์สันเข้ากลางที่เคนทอมเคนนี่ฮะ ถ้าอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะเพื่อน ลุกมันครับเข้ากลางมา เลมิน่า เลมิน่ามาด้านซ้ายโรบินสันตวัดเข้าในมาที่คาวาเลโล คาวาเลโลให้มาที่เคนี่กดที่ซ้ายแต่ว่าไอ้ทรงเบเกอร์แม่ อย่าง super save เหมือนเดิมนะฮะ เคนี่ครับกดที่ซ้ายเน้นๆนะ แต่ว่าเบเกอร์ครับทำดีกว่านะปัดลูกนี้ออกข้างไปฮะ เอาเกต้าลงมาแทนทางด้านของเคอร์ติสโจนนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาชั่วโมงแรกของเกมการแข่งขันแล้วฮะ ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งลูกฮะยังไว้วางใจไม่ได้นะหนึ่งลูกครับ ลูกมั่นครับเข้ากลางมาเอาคาวาเลโลโอ้โหนี่เฮนเดอร์สันนะถือว่าสกัดได้ดีครับ เจมิลเนอร์ เอาเฟมิโนครับตอกส้นมามานี่ มาด้านซ้ายที่มิลเนอร์ครับคือที่มานี่ฟิมิโน มาด้านขวาครับที่เกต้าครับยกเข้าในลูกนี้แต่ว่าไอ้หน้าครับสกัดไม่ได้ก่อน ลอบตัดชิก เอานี่ครับคาวาเลโลพลิกได้ฮะ แทงมายกด้านซ้าย ลูกมั่น ลูกมั่นครับรอเพื่อนเติมครับให้มาที่โรบินสันโรบินสันข้างในมันแน่นฮะต้องย้อนกลับมากันฮะโรบินสัน ยกลงมาลูกนี้ลูกมันมงชงมาที่เลมิน่าครับ โรบินสันแทงมาด้านซ้ายที่ลูกมัน ลูกแมนโอ้โหโดนลุมสองครับต้องคืนมาที่ด้านของโรบินสัน โรบินสัน จะเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ครับไขว้มาที่ลูกมัน มันแน่นนะฮะด้านซ้ายครับจะเปลี่ยนแกนลูกนี้เอาไม่ดีฮะลิเวอร์พูลฉกได้ครับ บอลอยู่ที่ซาดิโอมาเน่ครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะลิเวอร์พูลนำอยู่ สองหนึ่ง วายดุมฮะ มิลเนอร์ ฟิมิโน โรเบโตฟิมิโนครับ ดึงขึ้นซ้ายสวยฮะ แทงอูนุ้ยยิงเองครับโอ้โหแต่ว่าอาเรโอล่าครับยังเซฟไม่ได้ครับแม่ เป็นบอลของฟูแล่มนะฮะลอฟตัชชิก ให้มาที่ทางด้านของเอเดอร์สัน ต้องตั้งใหม่ที่อาเรโอล่าเลยนะ ตรงนี้สกัดทิ้งออกไปก่อนโอ้โหโดน pressing สูงนะฮะ
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เอามี การเปลี่ยนตัวทางด้านของลิเวอร์พูลนะถอดเจมส์มิล
number seven,
เนอร์ออกครับ
James Milner.
แล้วก็ส่งเชมเบอร์เลนลงมานะฮะ ฟูแล่มครับถอดเลมิน่าออกฮะแล้วก็ส่งด้านของแซมโบลงมาครับ อาโนครับให้มาที่เกตา เฟอร์มิโนเฟอร์มิโนดึงออกขวาสวยฮะที่เกตา เกตาโยกมามานี่ขึ้นโอ้โหแต่ว่า ทางด้านของฟูแล่มสกัดไว้ได้ก่อนฮะ มาดูจังหวะสวนกลับเร็วของฟูแล่มบ้างฮะ เคนี่ครับ เล่นกับลอฟตัชชิก เคนี่มีพื้นที่ฮะลอฟตัชชิกคือที่เคนี่ชิปลูกนี้มาแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะโอ้ นี่ครับส่งช้าหนึ่งฮะทางด้าน เคนี่นะฮะ ต่อจะเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังนะฮะหรือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีฮะ ลิเวอร์พูลครับถ้าไม่ได้ก็ต้องไม่เสียนะฮะ ถ้าโดนช่วงนี้นี่โอ้โหงานเข้าแน่นอนฮะลิเวอร์พูล แต่ฟูแล่มครับก็ต้องพยายามเต็มที่นะในการที่ได้ประตูตีเสมอครับถ้าอยากมีแต้มกลับบ้านนะฮะ เอานี่ครับเคนี่ปั่นด้วยขวาแต่ว่าบอลมันหลุดออกหลังไปเยอะตรงนี้แม่ วันนี้เคนี่ครับเจ้าตัวนี้วันนี้มีโอกาสได้สับไกลเยอะนะแต่ว่ายิงแต่ลูกนี่โอ้โห ถือว่ายิงดีนะบางครั้งนะแต่ว่าเบเกอร์ทำได้ดีกว่าเอาชาคิรี่ลงมาแทนทางด้านของอาโนนะฮะ โอ้เจเกนคอปครับส่งตัวลุกลงมาส่งแนวรับออกนะโอ้โหถือว่า กะเขาเรียกว่าอะไรกะตอกตอกฝาโลงหรือเปล่านะฮะต้องรอดูฮะ โรเบร์ตสันครับ เฮนเดอร์สันเข้ากลางมาที่เชมเบอร์เลน เชมเบอร์เลนครับ ฟิมิโน่เอาตรงนี้มาเน่ มาเน่หลบมาสวยฮะมาเน่ให้มาที่เชอร์ดานชาคีรี่จะไหลต่อที่หนึ่งติดเอนเดอร์สันนะแม่ นิดเดียวนะฮะ เรโอล่าตรงนี้เตะสกัดขึ้นหน้ามาก่อนนะฮะ ลอตชีก ถือว่าทำได้ดีฮะจังหวะนี้ ทางยาวๆโล่งๆฮะ ลอตชิกมองหาเพื่อนแล้วข้างในมีอยู่สามคนนะลอตชิกถึงเส้นหลังแล้วยัง ตวัดเข้าในโอ้โห ลิเวอร์พูลยังช่วยกันสกัดได้ดีนะครึ่งหลังกรรมการทดสามนาทีฮะเพื่อน ลิเวอร์พูลกำลังจะคว้าสามแต้มนะฮะในค่ำคืนนี้ครับ ส่วนคู่แข่งขันจริงนะต้องรอดูกันต่อไปฮะได้ผลสกอร์ไงก็มาแจ้งให้ทราบกันบ้างนะฮะ คาวาเลโลครับ สายเติมนะฮะ โรบินสัน โรบินสันตวัดเข้าในมาแต่ว่าเฮนเดอร์สันยังอยู่นะฮะเบเกอร์นี้เคลียร์ขึ้นหน้ามา เอาครับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับลิเวอร์พูลชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะฮะเพื่อนๆส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า